Facebook หรือ YouTube ด้วยนะครับว่า Account นี้เป็น Account ปลอมให้ดำเนินการปิดกั้นนะครับแล้วก็มีช่องทางเป็นความร่วมมือระหว่าง
มาเยอะแยะเลยฮะ
อืม
ใช้ชื่อว่าเป็นแจ้งข่าวอนุวัตจัดให้อนุวัตจัดให้ แฟนคลับอนุวัตจัดให้รักอนุวัตอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าในแต่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรูปหรืออะไรเนี่ยเป็นหน้าตาผมหมดเลย
อืม อืมอืม
คนก็เข้าใจผิดคิดว่าเพจเหล่านี้ คือผม
ใช่
แล้วพอลงข้อมูลผิดๆไปเนี่ยมันก็มีทั้งคนเชื่อและคนไม่เชื่อ เราก็ไม่ได้ทำอะไรหลังๆหนักขึ้นฮะเนี่ยฮะ
อืม
เยียวยาฮะบอกเยียวยาจะเยียวยาแบบนั้นจะเยียวยาแบบนี้ส่วนท่านรัฐมนตรี ว่าแบบนี้เราจะ ยังไงดีเพราะว่าผมเคยเข้ากระบวนการของทางโซเชียลมีเดียหมดแล้วให้ เอฟ ซี report พอ report ไป ดูดที่ผมไลฟ์สดไปอยู่ในพนันออนไลน์ หนักสุดก็เป็นภาพนี้ครับท่านผมคงไม่ได้ให้ดู
อืม ครับ
แล้วทุกคนก็คนกดไลค์เป็นหมื่นนะแล้วทุกคนก็แท็กมาหาผมหมดถามแบบนี้เราบอกเฮ้ยมันไม่ใช่เราเราก็บอกเฮ้ยแบบนี้มันไม่ไหว ก็ ก็ยังอดทนอยู่ฮะพยายามบอกไอ้เรื่องต่างๆว่ามันเป็นของปลอม ทีนี้มันเหมือนกลับมาแตกหน่อเยอะกว่าเดิมฮะ ก็กลายเป็นอนุวัตจะให้เยอะมากเต็มไปหมดเลยอันนี้แค่
อืม
Facebook อย่างเดียว อันนี้ YouTube เพียบเลยครับ
อืม ก็เชิญทางคุณสวทรชี้แจงหน่อยครับ
ก็กราบเรียนท่านรัฐมนตรีครับ ก็เคสนี้ก็อยากเบื้องต้นนะถ้าจะฟังเบื้องต้นก็คืออาจจะเป็นสองส่วนคือเบื้องต้นก็คือส่วนตัว ถูกปลอม Facebook นะครับ Facebook แล้วก็เอ่อ YouTube ก็นำภาพนำเสียงกับเป้าประสงค์หลายประการอย่างเช่นอาจจะทางธุรกิจหรือทาง discredit เป้าหมายนะครับหรือทำลายชื่อเสียงทางตัววัดเองก็ก็แล้วแต่ตรงนี้ต้องเป็น
เข้ามาใช้บริการ ใครโพสอะไรต้องเก็บข้อมูลไว้เขาเรียกว่า log file นะครับแต่ไม่ได้ไปดูรายละเอียดว่าข้อมูลอะไรนะแต่ต้องเก็บบันทึกหลักฐานไว้เพื่อใช้ในการดำเนินต่างเนี่ยต้องยืนยันตัวตนนะครับไม่ให้มี account ปลอมนะครับเพื่อรักษาสิทธิของพี่น้องประชาชนไม่ให้ถูกหลอกลวงแล้วก็ไม่ให้เจอ fake news ในเรื่องต่าง
ผมเหนื่อยอะ
เมื่อสักครู่ที่ท่านรัฐมนตรีบอกอะค่ะว่ามีคนมาร้องเยอะตอนนี้เราได้มีข้อมูลไหมคะว่ามีคนมาร้องแล้วประมาณกี่รายเอากลมๆคร่าวๆคนมีชื่อเสียง
ๆแต่มันปิดไม่ไหว ก็มีมามีมาบ้างนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็
ปลอมเนี่ยเนี่ย แล้วก็บางอย่างก็ไปอยู่ในเว็บพนันออนไลน์แล้วก็ อืม